เขาขายอยู่ในตลาดไหนตลาดเพชรไหนพูดอยู่ในตลาด ฮะเอ้ผมบอกแค่หาดเดียวเลยหาดเขาขาย เอาไม่ไปขายไม่ได้มาขายหรอก แต่ว่าทีน้ำลายโพดว่าทีน้ำลายโพด เรื่องว่ามันขายน้ำเต็มอยู่ ขายโลจังหวัด108หรือ108ตัวใหญ่ขาย
ค่าธรรมเนียมสมัยนี้แต่ก่อน
เขาหากันบ่ได้ได้มาอยู่10 โล20 โลมันก็บ่ยาก
เบิ่งหยัง ไม่เห็นถาม
กำเท่าไหร่ลูก
น้ำ
ปลาซิวหน่อยโลจักบาท
ฮะ
ปลาซิวเนาะ
45 บาท 45 บาทครับ
45
300ครับ
อันนี้บ่ไข่แมันบ่
บ่ไข่
300ไม่ไข่ นอกมาเรียบร้อย
อะไรคะเฮีย
150จ้า 150
เอาหัวจะมาหัวจะหนีกัน เอากับแบงกับเปล่ากับแบง ไอ้ไงหมดแล้ว ไอ้ไง 5 ปีแล้ว ได้ค่ะได้ค่ะ
อันนี้ดอกหยังดอก
ดอกกระเจียวค่ะ
ดอกกระเจียวขึ้นหน่อยแต่
โอ้ยของครูเฮาหัวโตออกได้ไง
บ่
เขาก็ไปจีบออกก้นออกคนเดียว
อื
หัวตะปานออกเป็นน้อยมันเราเขาก็ไปค้นเอา
ม ดอกกระเจียวฟู
ว่าเขาก็ต้องออก ได้ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่น้องแง่ๆค่ะ ค่ะ
นี่หยังนี่
จักรจันทร์อ่อนจ้า
จักรจันทร์อ่อน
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 จักรจันทร์แก
แล้วก็จักรจันทร์แก่ ขีดละ40อันนี้บ่ไข่เนาะ
ไข่หน่อยจ้า
นอกมาเรียบร้อย หอยปัง
900 แบ่ง500
โล150
ม่วงอ่ะ เลือกได้เลย บออันเฮ็ดผึ่ง
แม่ใส่อีกจักหน่อยหน่อยๆนี่แม่มันจะเป็น3 โล ก็สิบ่ได้ขนมกัน
ตายนี่นี่อันยังค่ะลูก ขีดละ40 บาทลูก
อันนี้อึ่งยางเนาะ
จ้ะ แซ่บต้มเกี้ยข้าวเหนียว
อึ่งยางโลละ40
เอาไก่2525จ้ามาตัวไรเยี่ยมเลยจ้า
อันนี้เนื้อปลาหยังครับนี่
ปลาบึกจ้ะ
ลูกค้าเพิ่มอีก50 บาทได้โปรโมชั่น1แพ็ค5หลอดไปเลยวันนี้ราคาดีโปรโมชั่นดีมากๆค่ะมาจากบริษัทดีเดนเลยลูกค้าวันนี้ราคาประหยัดมาจากบริษัทดีเดนโดยตรงนะคะบีบนิดเดียวไม่ต้องบีบเยอะค่ะลูกค้าแปรงฟันก่อนนอนตื่นมาไม่มีกลิ่นปากรับประกันเลยนะคะใครเป็นลำบากหน้าร้อนในนะคะปวดฟันบ่อยๆช่วยได้ มาจากบริษัทดีเดนค่ะลูกค้าไม่ต้องเสี่ยงเจอของปลอมเจอของก๊อปปี้ด้วยค่ะพวกเราเป็นตัวแทนมาจากบริษัทดีเดนเลย ใน TikTok Lazada ใน Shopee เพจบางเพจร้านบางร้านเป็นของก๊อปปี้ต้องระวังด้วยนะคะลูกค้าเราขายที่นี่มาหลายปีแล้วเพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะไม่ต้องเสี่ยงไปเจอของปลอมเจอของก๊อปปี้ค่ะซื้อกับเรามั่นใจได้เลยได้ของแท้นะคะจากแบรนด์ดีเดนเลยนะคะบีบนิดเดียวไม่ต้องบีบเยอะนะคะลูกค้าแปรงฟันก่อนนอนตื่นมาไม่มีกลิ่นปากรับประกันเลยค่ะใครเป็นลามาน่าร้อนในนะคะปวดฟันบ่อยๆช่วยได้ด้วยนะคะวันนี้นะคะโปรโมชั่นดีมากๆลูกค้าวันนี้โปรโมชั่น3หลอด100ลูกค้าเพิ่มอีก50 บาทได้โปรโมชั่น1แพ็ค5หลอดไปเลยค่ะ
ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมเอา
ยาสีฟันดีเดนนะคะวันนี้โปรโมชั่นนะคะ3หลอด100
หอยปัง
บาทเลยค่ะลูกค้าวันนี้3หลอด100เดียว วันนี้ราคาดีโปรโมชั่นดีเลยนะคะ
มาแล้วน้ำก็ได้มาตามไปพี่ เอาแบงค์ร้อยไปพี่ เอาแบงค์ร้อยไปผมไม่ทอน คือมาให้น้ำคนละ
หัวก็ดี
ยาสีฟันสมุนไพรดีเดนนะคะวันนี้ราคาดีโปรโมชั่นดีมากๆค่ะลูกค้ามาจากบริษัทดีเดนเลยวันนี้ราคาประหยัดมากๆลูกค้าซื้อวันนี้นะคะคุ้มมากๆเลยนะคะบีบนิดเดียวไม่ต้องบีบเลยนะคะแปรงฟันแต่วันตื่นมาไม่มีกลิ่นปากรับประกันเลยค่ะใครเป็นระบบร้อนอะไรนะคะปวดฟันบ่อยๆช่วยได้นะคะลดกลิ่นปากได้ยาวนานนะคะถึง12 ชั่วโมงมีฟลูออไรด์สูงมากๆด้วยนะคะถึง 1,500 ppm เลยนะคะ
อึ่งนก
วันนี้ราคาดีโปรโมชั่นดีมากๆเลยลูกค้าวันนี้โปรโมชั่นนะคะ3ห่อ 100 ลูกค้าเพิ่มอีก50
นกอยู่นี่เลยบ่
บาทได้โปรโมชั่นถึง5ห่อเลยนะคะ
โล400
น้องหมูปุกก็ไม่ยากไม่ดีนะ
มื้อนี้บ่มีเขียดเนาะมื้อนี้เนาะ
สายนี่ หลาย
เขียดขาดตลาด
ยังกินจ้า
เขียดขาดตลาดอีหลี เขียดว่าซั่นดอก
ได้มาคุณเอาหลายเลยเบิด
แม่ค้ากินข้าวกับหยัง
ให้ป่าจ้า
<laughs> ขายเองกินเองเนาะ
ถ้าขี่รถน้ำข่อยเล่าเมาดีเลยเด้ ยามมื้อแลงขึ้นรถนี่
จักจั่น จักจั่นไข่มดแดง
มันมืด 60 บาท โอ้มือ เอาแม่ร้อยเดียวนั่นแค่นั้น
รุ่นมาเรียบร้อยตัวนี้
ร้อยเดียวนี่120 บาท
เนี่ยกระแต เออ มันเบิดจะบุ ใส่โบราณเนาะ
ถุงละ50 บาทจ้าหน่อไม้จ้าแหนงค่ะพี่ ถูกไหนถามหน่อยนะจ้าเขาเบิ่งก่อนเด้อ 20ค่ะ
น้ำใส่ให้ อันนี้ห่าวอยู่แล้วนะอันนี้
นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าตลาดลาวครับพี่น้อง ไปแล้วครับคลิปนี้ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ